สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Memorandum นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Diablo 4 นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปดู NPC ทุกตัวนะครับ ที่มือใหม่ควรจะรู้ โดย NPC ตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ นั่นก็คือพวกพ่อค้านั่นเองนะครับ ซึ่งพวก NPC พ่อค้าเนี่ยจะมีด้วยกัน 3 ประเภทครับ ก็คือพ่อค้าอาวุธ พ่อค้าชุดเกราะ แล้วก็พ่อค้าเครื่องประดับครับ NPC พ่อค้าพวกนี้นะครับมีประโยชน์อย่างมากเลยครับในเวลาที่เราต้องการจะหาของที่ NPC พวกนี้ขายนะครับก็จะสุ่มๆกันไปครับ มีของดีบ้าง มีของไม่ดีบ้างนะครับปะปนกันไป ซึ่งเราสามารถเลือกซื้อได้เลยครับ แต่ราคาเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดมีของที่เราถูกใจกับ Stat Off นั้นๆนะครับเราก็สามารถดึงมาได้เลย โดยที่ถ้าเกิดเรายิ่งเลเวลสูงๆนะครับของที่เอามาขายเนี่ยก็จะมีระดับที่สูงขึ้นตามเลเวลของเรานั่นเองครับ ตามที่เห็นบนหน้าจอเลยนะครับก็จะมีทั้งของระดับ Sacred แล้วก็ระดับ Essential เลยนั่นเอง โดยที่ร้านค้าพวกนี้นะครับจะมีระยะเวลานับถอยหลังที่จะ restock ใหม่นะครับนั่นก็คือทุกๆ 1 ชั่วโมงนั่นเองครับโดยเราสามารถดูได้ว่าเหลืออีกกี่นาทีนะครับที่จะ restock โดยเราสามารถดูได้จากทางซ้ายมือตรงนี้เลยครับและพ่อค้าที่ขายของทุกประเภทนะครับก็จะมีระยะเวลาที่รีตรงกัน นั่นก็คือทุกต้นชั่วโมงนั่นเองครับ NPC ตัวต่อมาครับได้แก่ NPC Blacksmith นั่นเองครับโดย NPC ตัวนี้นะครับมีความสำคัญกับเราอย่างมากเลยครับในเรื่องของการย่อยของอัปเกรดแล้วก็ทำการซ่อมของนั่นเองครับ โดยที่การย่อยของนะครับก็จะมีทั้งหมด 6 วิธีครับโดยวิธีแรกเนี่ยเราสามารถคลิกที่ Pickaxe แล้วก็มาคลิกเลือกชิ้นไอเทมของเราได้เลยครับ วิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ดีนะครับสำหรับคนที่ระมัดระวังของของตัวเองนะครับไม่อยากย่อยของมั่วซั่วนะครับก็เลือกไปทีละชิ้นซะเลย ต่อมาจะอธิบายแถบต่างๆนะครับตั้งแต่แถบ All Junk ยัน All Item เลยนะครับในแถบของ Common นะครับจะเป็นการย่อยของขาวทั้งหมดนั่นเองครับเมื่อเรากดปุ๊บของขาวทั้งหมดที่อยู่ในช่องเราเนี่ยก็จะหายไปทั้งหมดเลยครับแต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับการที่ของหายไปเนี่ยคือการที่ของโดนย่อยกลายไปเป็น Material นะครับให้เราเอาไปใช้ในอนาคตนั่นเอง โดยที่แถบของ Magic แล้วก็ Rare เนี่ยมีการทำงานที่คล้ายๆกันเลยนะครับโดยที่ Magic เนี่ยจะย่อยของสีฟ้าทั้งหมดและ Rare เนี่ยจะเป็นการย่อยของสีเหลืองทั้งหมดนั่นเอง ส่วนแถบ All Item เนี่ยก็จะเป็นการย่อยไอเทมทุกสีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีฟ้าหรือสีเหลือง ยกเว้นของสีส้มไว้นะครับอันนี้จะไม่ย่อยนะเพราะงั้นทุกคนก็ระมัดระวังการใช้แถบพวกนี้กันด้วยนะครับเพราะอาจจะเผลอย่อยไอเทมสำคัญของตัวเองไปก็ได้ ส่วนแถบสุดท้ายนะครับก็คือแถบ All Junk ครับซึ่งแถบนี้เนี่ยจะย่อยเฉพาะไอเทมที่เรา mark ไว้ว่าเป็นขยะเท่านั้น โดยเราสามารถทำการ mark ได้โดยการที่เราเปิดช่องเก็บของขึ้นมาครับหลังจากนั้นเราก็ชี้ไปที่ไอเทมที่เราต้องการจะ mark ว่าเป็นขยะครับแล้วก็ทำการกด Space Bar 1ทีเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ความสามารถถัดไปของ NPC Blacksmith นะครับก็คือการซ่อมของนั่นเอง โดยที่เราสามารถซ่อมของได้ทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ อย่างแรกก็คือคลิกที่ค้อนแล้วก็เลือกไอเทมที่เราต้องการจะซ่อมครับ นี่เป็นการซ่อมแบบเพียง 1 ชิ้นเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเลือกซ่อมแบบ Equipped นะครับก็หมายความว่าจะซ่อมเฉพาะของที่เราสวมใส่เท่านั้น แต่ถ้าเราเลือก All Item นะครับนั่นหมายความว่าเราจะซ่อมทุกอย่างเลยทั้งตัวเลยนะครับรวมถึงในช่องเก็บของเราด้วย และสิ่งสุดท้ายที่ NPC Blacksmith ทำให้เราได้นะครับก็คือการอัปเกรดไอเทมนั่นเอง โดยที่ผมได้ทำคลิปอัปเกรดไอเทมแยกเอาไว้แล้วนะครับ สามารถกลับไปดูได้เลย NPC ตัวต่อมานะครับได้แก่ Alchemist นั่นเองนะครับ NPC ตัวนี้ก็มีความสำคัญกับมือใหม่ไม่แพ้กันเลยครับ โดยที่ตัวของเธอนะครับสามารถอัปเกรด potion ที่เราใช้เติมเลือดได้ครับ และที่สำคัญคือยังสามารถเปลี่ยน Material ที่เราไม่ต้องการได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ตัวของ NPC Alchemist เนี่ยยังสามารถสร้าง Elixir แล้วก็สร้าง Incense ได้ด้วยนะครับ ในการที่เราจะอัปเกรด potion เนี่ยผู้เล่นจะต้องมีเลเวลประมาณหนึ่งก่อนนะครับ และหลังจากที่เรามีเลเวลเพียงพอแล้วนะครับ เราก็ต้องมี Material ครบตามที่เขาต้องการด้วยนะครับ เราถึงจะสามารถอัปเกรด potion ได้ และในทุกๆการอัปเกรดนะครับ จะทำให้เราเนี่ยใช้ potion รีเลือดได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาก็คือการ craft elixir นะครับ หรือว่ายาที่ช่วยเพิ่มพลังให้กับเรานั่นเอง โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ การที่คนจะมา craft elixir กันเนี่ย ก็เป็นเพราะว่ามีเพิ่ม EXP 5% จากการใช้ elixir ครับ โดยที่ผลเนี่ยจะอยู่นานถึง 30 นาทีกันเลยทีเดียวครับ โดยที่ elixir แต่ละขวดเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าจะคงผลของความสามารถบวก EXP 5% เอาไว้อยู่ทุกขวดเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่า elixir แต่ละขวดมีความสามารถอะไรบ้างก็สามารถเข้ามาอ่านได้ที่การ craft นี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากครับ มีถึง 61 ขวดเลย แต่จริงๆ แล้วส่วนมากเนี่ยผู้คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มักจะมา craft elixir กันเองนะครับ เพราะว่าในการเปิดกล่องของ Helltide เนี่ยก็ drop elixir มากมายพอที่จะไม่ต้อง craft อยู่แล้วครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนก็ใช้ elixir เพื่อบวก EXP 5%เท่านั้นตามที่ผมบอกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้ขวดไหนเนี่ยก็ไม่ได้สำคัญเลยครับ ต่อมาก็คือการแลกเปลี่ยน Material นะครับ การเปลี่ยน Material เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนจากของเดิมเป็นของใหม่นั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างผมอยากจะเปลี่ยน Bright Berry ให้เป็น Gallows Wine นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งของแต่ละชิ้นนะครับก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้บ้าง แลกเปลี่ยนกันไม่ได้บ้างนะครับ โดยที่เราสามารถมาดูได้ตรงนี้ว่ามีอะไรที่สามารถแลกเปลี่ยนกันได้บ้าง อย่างสุดท้ายนะครับก็คือการ craft incense หรือว่าเครื่องหอมนั่นเองนะครับ โดยที่เจ้าเครื่องหอมนี้นะครับก็มีผลคล้ายๆกับ elixir เลยครับ แต่ว่าจะไม่มีผลการบวก EXP 5%นะครับ และ buff ของเครื่องหอมเนี่ยก็ยังสามารถส่งผลไปถึง player รอบๆตัวได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ดีพอสมควรเลย NPC ตัวต่อไปนะครับได้แก่ Jeweler นั่นเองครับ ซึ่ง NPC ตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการ craft gem ได้ครับ รวมไปถึงการถอด gem การเจาะรูแล้วก็การอัปเกรดเครื่องประดับด้วยครับ โดยในการ craft gem นะครับเราจำเป็นจะต้องมี gem สีเดียวกัน ระดับเดียวกัน 3 เม็ดครับ รวมกันเป็น 1 เม็ดในระดับที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ทำวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ โดยใน gem ที่มีระดับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีผลของความสามารถของ gem มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ส่วนในเรื่องของการถอด gem นะครับ ก็จะมีให้เลือกอย่างเดียวก็คือถอดทีละชิ้นครับ โดยที่ถ้าชิ้นนั้นเนี่ยมี gem อยู่ 2 ชิ้น การกดคลิกเลือกชิ้นนั้นก็จะทำให้เราถอด gem ออกมาทั้งหมดเลย โดยการถอด gem เนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้เงินในการถอดด้วยนะครับ ไม่สามารถถอดได้ฟรีๆนะ ต่อมาครับในเรื่องของการเจาะรูครับเราสามารถเจาะรูได้ทุกไอเทมเลยนะครับที่สามารถเจาะรูได้นะครับโดยไอเทมที่สามารถเจาะรูได้ก็จะมีหมวกมีเสื้อมีกางเกงมีอาวุธแล้วก็เครื่องประดับนั่นเองครับโดยส่วนอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็ให้เข้าใจไว้ได้เลยนะครับว่ามันเจาะไม่ได้ครับ ส่วนไอเทมที่เราจะใช้ในการเจาะรูนะครับหาได้ง่ายที่สุดก็คือหาได้จาก World Boss นั่นเองครับโดยที่เราจะใช้เจ้า Scattered Prism เนี่ย1ชิ้นต่อ1รูนะครับแล้วก็บวกกับโกจำนวนหนึ่งด้วยครับส่วนในเรื่องของการอัปเกรดเครื่องประดับเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าผมทำคลิปแยกเอาไว้แล้วนะครับยังไงก็ฝากไปดูคลิปนั้นด้วยแล้วกันนะ เอาล่ะ NPC ตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับถือว่ามีความสำคัญกับเราอย่างมากนะครับนั่นคือ NPC Occultist นั่นเองครับโดยที่ NPC ตัวนี้นะครับสามารถเอาออฟส้มเพื่อไปยัดของเหลืองให้กลายเป็นของส้มได้ครับสามารถที่จะย่อยไอเทมสีส้มเพื่อเอาออฟส้มออกมาได้ครับแล้วก็ยังสามารถ craft Nightmare Sigil หรือว่าย่อย Nightmare Sigil ด้วยก็ได้ครับและที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการเปลี่ยนออฟได้1ออฟนั่นเองครับ โดยที่เราจะพูดไปกันทีละอย่างนะครับสำหรับความสามารถของ NPC ตัวนี้อย่างแรกเนี่ยได้แก่การเอาออฟส้มไปยัดของเหลืองครับ โดยการนำออฟส้มไปยัดของเหลืองเนี่ยเราสามารถทำได้2วิธีนะครับอย่างแรกคือเอามาจาก codex ที่เราลง dungeon ได้ส่วนอย่างที่2เนี่ยมาจากการที่เราย่อยไอเทมสีส้มแล้วเอากลับมาเป็นออฟนั่นเองครับ แต่ผมต้องขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการย่อยไอเทมสีส้มเนี่ยถ้าไม่ได้มาย่อยกับ NPC ตัวนี้เนี่ยจะถือว่าเราจะไม่ได้ออฟส้มนะครับถ้าเราไปย่อยกับ Blacksmith เราจะได้เป็น Material แทนแต่ถ้าเรามาย่อยกับ NPC ตัวนี้เราจะได้เป็นออฟส้มมาแทนนะครับที่เรียกว่า Aspect นั่นเองความสามารถอย่างที่2ของ NPC ตัวนี้นะครับก็คือการย่อยของสีส้มเพื่อเก็บ Aspect นั่นเองครับโดยที่ผมจะทำให้ดูทั้ง2อย่างเลยนะครับทั้งการย่อยออฟส้มแล้วก็ทั้งการใส่ออฟส้มเข้าไปในไอเทมสีเหลืองเลยนะครับ อย่างที่3นะครับได้แก่การ craft Nightmare Sigil นั่นเองครับโดยจะแบ่งเป็น2 tier นะครับนั่นก็คือ World Tier 3และ World Tier 4นะครับโดยที่ World Tier 3เนี่ยจะเป็นระดับ Sacred ครับส่วน World Tier 4จะเป็นระดับ Essential นะครับยังไงตอนที่จะ craft ก็ดูกันให้ดีๆด้วยละกันนะครับ ความสามารถที่4ครับก็คือการย่อย Nightmare Sigil นั่นเองครับซึ่งก็จะเหมือนกับการย่อยของของ Blacksmith ทุกประการเลยตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยละกันนะครับ ความสามารถสุดท้ายของ NPC ตัวนี้นะครับนั่นก็คือการเปลี่ยน option 1 op นั่นเองนะครับโดยที่จะสามารถเปลี่ยน op ได้แค่ Rare Item แล้วก็ Legendary Item เท่านั้นนะครับนั่นก็คือของสีเหลืองแล้วก็ของสีส้มเท่านั้นนั่นเองนะครับโดยที่เราสามารถเลือกได้เพียง 1 แถวเท่านั้น เมื่อเรารีไปแล้วเราจะเลือกแถวอื่นไม่ได้แล้วครับแต่เราจะรีแถวนี้ได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าเงินเราจะหมดเลย โดยที่ผมนะครับจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนรีครั้งแรกนะครับผมใช้เงินน้อยมากๆแต่พอเริ่มรีครั้งที่2ครั้งที่3ขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มเห็นว่าเราเริ่มใช้เงินเยอะมากๆแล้วครับนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเงินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่พอครับในเกมนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ